โหยในซอยเลยเนี่ยนะ
เป็นชั่วโมงเลยเหรอ
ไม่มีอะไรจริงๆค่ะพี่
บอกมาตามตรงดีกว่าโอ้เธอจูบเป็นอย่างเดียวจริงเหรอ
อย่าแซวกันสิคะ ตอนแรกอ่ะก็แค่จูบลาแล้วกลับบ้านแต่ไปมาเขาดันจูบไม่เลิกเราก็เลยต้องย้ายไปจูบต่อซอยอื่น
โอ้ยนี่ แฟนเธอเนี่ยมุ่งมั่นดีนะเมเปิ้ล
ถ้ามุ่งมั่นขนาดนี้ตอนสอบนะฉันว่าเขาสอบได้ไม่พลาดแน่เลย
เมย์ก็อยากให้เขาอยู่อ่านหนังสือสอบนะคะพี่แต่ว่าบรรยากาศมันดันพาไปอ่ะ
โอ้
ทำไมไม่เปิดโรงแรมเลยล่ะ
เออนั่นสิ
ก็ถ้าเข้าโรงแรมทุกครั้งอ่ะก็หมดตัวกันพอดีสิคะโรงแรมน่ะแค่เดือนละครั้งเป็นนโยบายการคลังของเมย์ค่ะ
โอ้ยเอ็นดู นี่ฉันว่าเอาเงินเก็บที่เราจะไปจัดงานปีใหม่เนี่ยนะมาเป็นค่าโรงแรมให้เธอดีกว่า
ถือว่าเป็นสวัสดิการของบริษัท
ขอบคุณค่ะพี่นาใจพี่เปียวเมย์ใช้อย่างรอบคอบค่ะ
แต่ต้องมี memo มาให้ฉันกับน้าใจตรวจด้วยนะว่าทำอะไรกันลงไปบ้างอะ
ฉันว่า memo น้อยไปขอเป็นคลิปเลยดีกว่า
ผมได้ยินว่าจะมีแจกสวัสดิการอะไรกันเหรอครับ
สวัสดิการ ส่งเสริมสุขภาพพนักงานน่ะ
เหรอครับผมเห็นด้วยเต็มที่เลยครับ
ตามนั้นตามนั้น
ดีดี
ค่ะแม่ เจ้าเต้าหู้ กลับมาเมืองไทยแล้วเหรอแม่ หืมกี่ขวบแล้วเนี่ย ค่ะ ฮะ เป็นนักดนตรีเนี่ยนะ เป็นผู้ที่เล่นดนตรีแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็นนักดนตรีเป็นแนวนั้นหรือเปล่าแม่ ตอนที่แม่ไปอเมริกาครอบครัวเขาก็ดูแลแม่อย่างดีพอลูกชายเขาจะมาอยู่เมืองไทยสักปีนึงเนี่ยมันก็เลย ปฏิเสธไม่ออกค่ะ
อืมฮึ
อืม
ถ้ามาอยู่ด้วยจริงเอาแค่เรื่องพี่อ่านก็อึดอาจจะแย่อยู่แล้วนะ
อืม จริงด้วย แม่ขอเบอร์เจ้าเต้าหู้หน่อยสิ
สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้วประเทศไทย
ผมสัญญากับจุ๊บแจงว่าผมจะกลับมาหาเธอ และตอนนี้ ผมกลับมาแล้ว สวัสดีครับ
นายอยู่ไหนอะ
จุ๊บแจงเหรอ
เลิกเรียกชื่อนะสักทีได้ไหม
ผมดีใจมากเลยนะที่ได้ยินเสียงคุณอีกครั้งอะเสียงคุณไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
ฉันไม่รู้หรอกไม่ได้จำเสียงตัวเอง
ผมอยากเห็นหน้าคุณจังเลยอะ
ไม่จำเป็นเพราะว่าฉันไม่ได้อยากเห็นหน้านาย
เออ คุณไม่อยากรู้หรอว่าตอนนี้เนี่ยหน้าตาผมเป็นยังไงแล้วอะ
ตอนเด็กหน้าในเหมือนเต้าหู้โตขึ้นมาก็คงเหมือนเต้าหู้ยี้มั้ง
ตอนนี้ผมอยู่ริมแม่น้ำใกล้ๆกับสวนสัตว์ที่คุณเคยพาผมไปดูยีราฟไงจำได้ไหม
จำไม่ได้นี่เรื่องที่นายจะมาอยู่ที่บ้านฉันอะ
บ้านเป็นไงบ้างอะ ผมยังจำได้อยู่เลยนะว่าบ้านอยู่ไหนอะ
แม่ฉันคงบอกนายว่าให้นายมาอยู่ได้ตามสบายแต่ฉันไม่เห็นด้วย
ทำไมล่ะ
เพราะว่าฉันมีแฟนแล้วไงแล้วแฟนฉันก็คงไม่ happy ถ้าเกิดว่านายจะมาอยู่ที่บ้านฉันคงรู้สึกอึดอัดถ้าเกิดนายมาอยู่ที่นี่แล้ว แฟนฉันก็คงไม่ happy ด้วยเอาเป็นว่าฉันไม่โอเค
ไม่โอเคเหรอ
ไม่โอเคเพราะว่าอย่างแรกนายเป็นเด็กขี้เหร่แล้วอย่างที่สองเนี่ยแม่ฉันรับเลี้ยงนายดูแลนายทะนุถนอมนายรักนายยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดแต่นายทำฉันรู้สึกว่าเหมือนกับฉันเจอฝันร้ายขึ้นมาฉันรู้สึกขยะแขยงเข้าใจไหม
ขยะแขยง
ใช่ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาเจอกันอีกไม่ต้องคุยกันอีกจบนะ
เดี๋ยวก่อนคุณ ผม คิดถึงคุณนะ ผมคิดถึงคุณมากนะจุ๊บแจง
เต้าหู้ พี่ทำกับใจแบบนี้ได้ยังไงอะ ทำไมต้องทำกับใจแบบนี้ด้วยอะ
ทั้งเธอและคริส ไม่ใช่สเปคฉัน สิ่งที่ฉันรักและหลงไหลมากที่สุดนั่นก็คือ ร็อก
ตอนที่รักครั้งแรกจบลงฉันนึกว่าโลกนี้มันจะแตกไปแล้ว ครั้งที่สองก็รู้สึกแบบนั้น ใจจะรอพี่นายค่ะ
อย่ารอพี่เลยนะ พี่รักใจนะพี่เลยไม่อยากยื้อใจไว้อะ คือ พี่ไปเรียนที่นู่นน่ะไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะ
ไม่เป็นไรค่ะเป็นสิบปีใจก็จะรอ ให้ใจไปด้วยก็ได้นะคะ
เออพี่ว่าอย่าเลยจ้ะ
พี่นาย
ใจจ๋าใจใจฟังพี่ก่อนนะ ยิ่งใจทำอย่างเงี้ย พี่จะตัดใจจากใจไม่ได้สักทีอะ ใจขา ใจ โอเคนี่ใจฟังพี่นะ ใจเข้าบ้านนะคะ แล้วก็อย่าหันมามองพี่นะ
ใจ
โอเคจ้ะ
พี่นาย ใจจะไม่คบใครใจจะไม่แต่งงานกับใครไม่มีใครดีกับใจเท่าพี่นายอีกแล้วพี่นาย พี่นายฟังใจก่อนพี่นาย หายไปไหนแล้วเนี่ยไม่วิ่งเร็วจังพี่นาย พี่นาย
ได้ค่ะนี่ เรื่องนี้อยากดูเหมือนกันเลย รอบดึกจะทันไหมอ่ะ เหรอครับ ได้ได้งั้นพลอยจองตั๋วเลยเนาะ เจอกันหน้าโรงค่ะ อืม อะไรนะอ๋อ หวานตลอดเลยอ่ะไปหัดพักไปหัดพูดจากไหน
ขณะที่ฉันร้องไห้แทบขาดใจ
รักจ้ารักรัก
เขากับยืนกินเนื้อย่างแล้วโทรนัดผู้หญิงไปดูหนัง
อืมน่ารักเสียงหวานหวาน
ฉันมารู้ทีหลังว่าเขาโกหกเรื่องไปเรียนเมืองนอก หลังเลิกกัน ฉันก็รู้แจ้งเห็นจริงถึงธรรมชาติของการคบหาใครสักคน <laughs> ความรักและการเลิกกัน
คุณคิดมีทองคำมาเก็บไว้หรือเปล่าคะ
ก็แค่การเล่นกับความรู้สึก
มีแฟนเก่าให้มาสามวงนะคะ
ใช่วงเดียวกันหรือเปล่าคะ
คนละวงค่ะ
อย่างนี้ถ้าเลิกกันแล้วเอาแหวนไปทำอะไรครับ
อืมขายค่ะแต่ว่ารอให้ราคาขึ้นกว่านี้ก่อน
แล้วเอาเงินไปแบ่งเขาไหมครับ
ไม่แบ่งสิคะเลิกกันไปแล้วของก็ต้องเป็นของเราสิคะ ขอบใจนะจ๊ะหนุ่มๆ
คิส เธอเคยเป็นเพื่อนฉัน ถ้าฉันเลิกเชื่อความรัก ฉันกลัวว่าจะเป็นผู้หญิงแบบคิส เอาแหวนที่แฟนให้มาขายเอากำไรเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนสิครับน้าใจ เดี๋ยวก่อนสิครับพี่ทำอะไรผิดไปอะฮะ
ไม่มีที่อื่นจะพาไปนอกจากโรงแรมเราหรือไง
ถ้าอยากจะดูหนังหรือจะกินพิซซ่าอย่างเงี้ยในนี้มันก็สั่งมาได้
ไม่เราเลิกกันเลย
น้าใจ เราเองก็รักกันดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่พอแล้วเราเลิกกันเดี๋ยวนี้เข้าใจไหมได้ยินหรือพูดหรือเปล่า
ไปข้างในกันได้ไหมอะ
ไม่
ไปแดนซ์กันต่อเหอะ
โอ้ยขอพักแป๊บนึงนี่ส้นจะหักแล้วเนี่ย
เมย์เหนื่อยอยู่เลยค่ะ
โอ้ย
เพิ่มสี่แก้วค่ะ
ได้ครับ อาราเอ็กซ์มองมาที่พวกเราด้วย
หล่อจัง
เขามองมาที่หัวหน้าด้วยค่ะ
จัดว่าตาถึง
พี่อลันคะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ได้ครับ
เธอเพิ่งเลิกกับพี่อ่านเมื่อวานไม่ใช่หรือไง
พี่ใจคงยังไม่ลืมพี่อั๋นใช่ไหมคะ
ก็ไม่แปลกนี่ เวลาเราไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่เราก็ใส่คู่เก่าไปไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อาลาน
อยู่นี่เอง นึกว่าใคร เพื่อนฉันเองเรียนคณะเดียวกัน
จะพูดถูกครึ่งหนึ่ง ที่ว่าเรียนที่เดียวกัน แต่ไม่ใช่เพื่อนกัน
ใช่ เราเคยเป็นเพื่อนกันแต่ตอนนี้เป็นแค่คนรู้จัก
ตอนนี้ห้องเสื้อคุณคิดกำลังมามากเลยนะคะไต่ระดับเร็วมาก ก็ต้องเร็วแหละ นางใช้เต้าไต่
หมายความว่าไงครับ
สมัยอยู่มหาลัยนางเช้าจะตายมีฉายาว่ายกโต๊ะ
คืออะไรเหรอคะ
ก็เวลาที่นางอยากจะกินผู้ชายคนไหนเนี่ยนางก็จะเท็กซ์ไปหา รุ่นพี่คะมายกโต๊ะที่ห้องให้หน่อยได้ไหมคะ
พูดเรื่องจริงเหรอคะ
ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นด้วยอ่ะเห็นแล้วเครียดแทน
ปกติฉันก็ไม่ใช่คนหน้าแบบนี้หรอก จะเป็นเฉพาะเวลาเจอคนที่เกลียด ช่วยไม่ได้ ฉันไม่ชอบใส่หน้ากาก
เธอไม่ดีใจหรอที่ได้เจอฉัน
แล้วเธอดีใจเหรอที่เจอ
ทำไมอ่ะเราไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ
จริงด้วย ฉันลืมไปว่าเธอง่ายกับทุกคนอยู่แล้ว
จุ๊บแจงไม่มีทางเปลี่ยนไปขนาดนี้แน่ๆเธอเป็นแค่ผู้หญิงที่คล้ายจุ๊บแจง
คุณรู้ใช่ไหม ว่าง่ายหมายถึงอะไร
ผมไม่รู้ ผมรู้แค่ว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ก้าวร้าวแล้วก็หยาบคายมาก
นิสัยยังเหมือนเดิมเลยนะ เธอมีความสุขเหรอที่ใช้ชีวิตแบบเนี้ย
แล้วเธอ มีความสุขเหรอที่ใช้ชีวิตอย่างเงี้ย
ฉันว่าเธออยากถามคุณมากกว่านะ ว่าคุณมีความสุขไหมที่คบกับฉัน
ทำไม่ได้ ดูมีความสุขมากมาก ฉันกลับก่อนนะ
เดี๋ยว มีใครทำอะไรไม่ดีกับคุณเหรอ คุณถึงได้พูดจาแย่อยู่ตลอดเวลา
คุณรู้จักฉันเหรอ ฉันขอยืมตัวผู้ชายคนนี้หน่อยนะ เราจะได้หาเวลามาคุยกัน ว่าทำไมฉันถึงเหวี่ยงใส่ ว่าไง ไปกับฉันไหม คุณสนใจเรื่องของฉันไม่ใช่หรอ
คุณนี่น่าสมเพชจริงๆเลยนะครับ
สนใจเรื่องของตัวเองเถอะ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของคนอื่น
คุณกับเขานี่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนเหรอ
น้าใจเขาก็เป็นของเขาแบบนี้แหละ
เขาชื่ออะไรนะ
น้าใจ
ผู้หญิงคนนั้นคือจุ๊บแจง